สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากินหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ มีน้ำส้มหมักข้าวเหนียวนะคะ นี่ที่หมี่ฮกเกี้ยนแท้ๆเลยนะคะ นี่เป็นแบบนี้มาแล้วค่ะ ร้อนๆ มีตามสั่งทุกอย่างนะคะ มาจ้ะ กินข้าวด้วยกันนี่เป็นเส้นหมี่ของจีนฮกเกี้ยนนะคะ มาเด้อมาเด้อ มาจ้า บรรยากาศในสวนยาง <laughs> ข้างโรงงานยาง ร้านประจำนะคะ บางทีก็มาทัน บางทีก็มาไม่ทัน วันนี้ทันหมี่น้ำบะหมี่น้ำนะคะ เส้นเขาน่าจะทำเอง อันนี้ก็เป็นน้ำหมัก น้ำหมักข้าวเหนียว น้ำส้มเป็นกระเทียมดองนะคะ เป็นน้ำกระเทียม กลิ่นจะหอมมากเลยค่ะ ต้องลองมาชิมนะทุกคนอยู่ที่อะไรนะสำนักท้อน ตลาดใหม่จันดีป่ะใช่ไหม
หาดใหญ่จันดี
อ๋อหาดใหญ่ หาดใหญ่จันดี
สำนักทอง
สำนักทองจำบ่ได้จ้าเกลือมีพริกมีน้ำส้ม ย้อนแสงตัวไหนพริกไทยปุ๊บก็จะได้กิน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพิ่มเสียงเสียงเห็นปะร้อนๆนะคะซื้อหอมเส้นนุ่มมากนะคะ เส้น เป็นกลมๆ นุ่มๆเห็ดหูหนู หมูยอป่ะหมูน้ำเขาก็จะเป็นสูตรของเขาเองเลยนะคะ ไม่เคยกินที่ไหนนะคะ ต้องมาลองที่นี่เลย ไปหลายจังหวัดแต่ก็ไม่เคยเห็นนะคะ <laughs> ไม่เคยมีนะ น่าจะไม่ได้มีแฟรนไชส์ค่ะทำอยู่ที่บ้าน ตับ ผักจะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งลวก หอมอันนี้ค่ะ หอมน้ำกระเทียมดอง โอ้โห ลม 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 วันนี้อากาศดี ผมกระเซิง <laughs> ลมพัด ใครผ่านมาแวะมาชิมนะคะ หิว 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 หมดเลย กินนี่ป่ะ ถั่วเขียว ของหวานมีเป็นถั่วเขียวต้ม มีน้ำกระเจี๊ยบ มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะคะ ชาดำนมเย็นก็มี เส้นเขานุ่มมากเลยค่ะ นุ่มๆ <laughs> คุณลุงนั่งมองอยู่ คุณลุงน่าจะอายุ 70-80 ได้ละ เยอะจัง <laughs> คือกินไม่หมดแน่นอนค่ะ โอ้ยมือสั่น ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
3 โมง
กินข้าวเที่ยงตอน 3 โมง หิว <laughs> ปกติมาแทบไม่ทันนะคะ จะหมดก่อน มาถึงก็หมดก่อน หมดก่อน 2-3 รอบแล้วค่ะ ขายดีมาก วันนี้ยังมีโชคอยู่ <laughs> ไป อิ่มแล้วค่ะ เส้นยังเหลือ ซดน้ำ ปากไม่หลุด โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้ใครผ่านมาลองมาทานนะคะ หมี่ฮกเกี้ยนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย